ค่ะ ใช่ค่ะ
อาได้
ครับพี่ดี้
ก็ต้องมาค่ะ จริง ๆ อยากมาตั้งแต่วันแรก ๆ เลย แต่ว่าด้วยความที่ติดงาน แล้วก็ต้องพยายามหา
ค่ะ
สลับงานหาเวลามาให้ได้ เพราะว่าพี่เล็กคือพระเอกคนแรกที่เป็นละครของ
อืม
เป็นคนแรก
อืม
ใช่
คนแรกเลยของพี่ดี้
ต่อจากหนังนะคะ พี่เอ๋ไพโรจน์คือพระเอก
เออ
อ๋อ
หนังพี่เล็กก็คือพระเอกละคร
ครับ อืม
เออ เป็นยังไงบ้างคะ ตอน ถ้าย้อนกลับไปตอนนั้นตอนร่วมงานกัน
ตอนร่วมงานกันเป็นตอนนั้น ย้อนกลับไป
ตอนเด็ก ๆ ก็จำอะไรไม่ค่อยได้หรอก ตอนนั้นพี่อายุ สิบสี่ เอง แต่ก็จำได้ว่าพี่เล็กเขาใจดีมาก แล้วก็แบบ
อืม
ในเรื่องอะเขาต้องอุ้มพี่เนาะ
อืม
แล้วเขาก็คือแบบอุ้มไม่ไหวหนักมาก อะไรอย่างเงี้ยถ่าย
ครับ
ถ่ายไอ้คาบ คาบอะไรนะ คาบจบของละคร อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ต้องไปถ่ายแบบพระอาทิตย์ตก แล้วก็ต้องอุ้มเรา อะไรอย่างเงี้ย
อืม
ค่ะ
พี่ก็หนักชิบหายเลย
เออ
ค่ะ
หลายคนบอกว่าพี่เล็กเขาเป็นคนที่เหมือนแบบใจดี
<chuckles>
ใจดี
ชอบสอน
ใช
มากใจ่ดีมาก
เหมือนพี่ชายทุกอย่าง เขาได้สอนอะไรพี่ดี้บ้างไหม
อืม
ก็สอนเยอะค่ะตอนนั้น เพราะว่าเราเรื่องแรกเลย แล้วก็แบบเล่นละครไม่เป็นเลยอะ เพราะว่าเราไม่ใช่สายละคร เรามาจากหนัง
ค่ะ
อะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันก็
อืม
มันก็จะแบบต้อง ต้องรับฟังคำสอนเยอะมาก แต่ว่าไม่เคยดุนะคะ พี่เล็กก็
อ
อืม
อืม
คือใจดี
อื
ืม
มาก
มนี่ก็คือสิ่งที่แบบพี่เคยร่วม
ครับ พี่ดี้อันนี้ด้วย
ประทับใจใช่ค่ะ
ใช่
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 พี่
สำหรับพี่ปูล่ะคะ
พี่ปูอะครับ
ค่ะ พี่
เคยร่วมงานหรือผูกพัน
พี่พี่ปูไม่เคยร่วมงานกับพ่อนาทนะคะ
ครับ
เอ่อ แต่ร่วมงานกับน้องตู่ แล้วก็
อืม
อืม
เอ่อ จะซื้อกับข้าวที่
พี่ตั้ม
ที่ ที่ท่านชอบ อะไรเงี้ย
ค่ะ
ฝากน้องตู่ไปให้ อะไรเงี้ยค่ะ
อืม
อืม
แล้วก็ เอ่อ ได้เจอกันในงานแต่งงานน้องตู่
อา
อ่า ก็ได้แบบ โอ้ พระเอกในดวงใจ อะไรเงี้ยค่ะ
ครับ
ก็พอเสียก็ใจหายเนาะ
อืม
เพราะว่า หกแปด นี่ โอ้โฮ ใบไม้ผลิดปลิว
อื
แบบใจหายมาก
ม
อะไรเงี้ยแล้วก็
พระเอกของพี่ไปหมดแล้วอะ
เห็นว่าแข็งแรงอยู่
อืม
ใช่ๆไม่คิดน่ะ
แล้วอยู่ ๆ อ้าว ยังไงล่ะเนี่ย
ไม่คิดเลย เพราะว่าพี่เล็กน่ะดูแข็งแรงมาก
ใช่คิดไม่ถึง
แต่ว่าปัญหาของพี่เล็กคือเป็นโรคหัวใจ
ค่ะ
ครับ
อืม
ค่ะ แล้วก็ แล้วก็ช่วงหลังอะนอนโรงพยาบาลบ่อยมาก
อืม
คราวนี้เวลาที่เรานอน คนที่นอนโรงพยาบาลบ่อย ๆ มักจะไม่ได้เสียด้วย ด้วยโรคที่ตัวเองเป็นค่ะ ส่วนมากจะพวกติด
ติด
จะติดเชื้อ
เชื้อใช่ค่ะ
เชื้อ อืม
ก็อันตราย
อืม
อืม
ใช่
แสดงวันนี้
แต่
ก็
ทางด้าน
พี่ปูบอกว่าเป็นพระเอกในดวงใจ
อืม
ตอนนั้นเรารู้สึกแบบ
เรา เรา เราเป็นเด็กน้อยใช่เรา
ตอนเด็กน้อยใช่ไหม?
อืม
เราเป็นเด็กน้อย แล้วก็แบบเคยดูละคร เอ๊ย ดู ดูภาพยนตร์
ค่ะ อืม ก็เลย
อ๋อแต่ว่าเราก็รู้จักกับทางตู่พี่ตู่
รู้จักที่บ้านใช่
อืมก็คือ
ที่บ้านเขาอยู่ในวงการทุกคนไงคะอืม
อืมคือมาให้กำลังใจพี่ตู่เป็นพิเศษ
อาใช่
อืม หลังจากที่ทราบข่าวค่ะ เป็นยังไงบ้าง ความรู้สึกแรกที่ทราบว่าโอ้โฮไม่อยู่
อืมค่ะ
คือรู้สึกว่าเหมือนถ้าเรา เราเป็นคนในครอบครัวเขาอะค่ะ ขนาดที่เราไม่ได้เป็นคนในครอบครัว เรายังรู้สึกเศร้าเนาะ เพราะว่าดูพี่เล็กแข็งแรงมาก
ค่ะ
แข็งแรงจริง
อืม
ๆ แล้วเป็นผู้ชายแบบตัวโตแบบ
ค่ะ
ยังพูดอะไรเดินอะไรอยู่เลย อะไรอย่างเงี้ยใช่
คล่องแคล่วเนาะ
อยู่ ๆ ก็แบบมาเสียไปอะเราก็คือ
เดินคล่องแคล่วพูดจาฉะฉาน
ก่อนหน้าอาจจะมีความแบบป่วย ป่วยเยอะ แต่พวกเราไม่รู้นะ มารู้ก็คือจากตู่เนาะ
อา ไม่ไม่ไม่อยากให้คนเห็นความไม่หล่อ
เออใช
อ
อ
่
า
ื
<chuckles> เพราะว่า
ม
เนาะ พ่อนาทเขาต้องหล่อ
เพราะพระเอกอะ
เขาต้องหล่อ
เขาเป็น
ใช
ตลอด
คน
พระเอก
่
อืม
พระเอกตลอดกาลจริง ๆพี่เล็กอะ
ไม่ตลอดกาลอืม
ก็ใจหายหลาย ๆ คน
ช่ แต่ว่า
แฟน
ครับ
ก็อีกทางหนึ่งก็คือพี่เล็กก็ไปสบายแล้วแล้วก็
ครับอืม
แล้วก็พวกเราก็น่าจะแบบร่วมใจกันส่งพี่เล็กให้ขึ้นสวรรค์
ใช่
เพราะพี่เล็กก็ทำความดีเยอะ
อืม ความรับ
เป็นคนดี
อืม
เป็น เป็นพระเอกที่มีแต่ข่าวดีๆเนาะ
ใช่
ข้าราชการด้วย
ไม่มี
ใช่
อืม
ข่าวเสียหาย
ใช่
ค่ะ
ค่ะ
ครับ
พี่ปู่กับพี่ดี้มีอะไรอยากแบบอยากบอกท่านไหมคะวันนี้ที่แบบ
อยากจะบอกหรือระลึกถึงน้อง
อืมค่ะ
มา
ไม่มีค่ะ จริง ๆ แล้วอะ พี่เล็กคือต้นแบบของพระเอกไทย
อืม
แล้วต้นแบบของผู้ชายไทย
ครับ
ค่ะ
อืม
ที่รักครอบครัว รักลูก รักภรรยาที่สุดเนี่ยคือจริง
ค่ะ
ๆ ถ้าทุกคนเอาพี่เล็กเป็นแบบอย่าง สังคมก็คงจะดีมาก
อืม
คิดว่า
อืม
คิดว่าตอนนี้พี่เล็กก็มาถึงเวลาเนี้ย ครอบครัวพี่เล็กก็คงจะแบบทำใจได้ในระดับหนึ่ง แล้วก็จะใช้ชีวิตต่อไปกันอย่างมีความสุข
ครับ
ไม่ให้พี่เล็กเป็นห่วง อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ
อืม
อะ ทางด้านพี่
ใช่
พี่ปูครับ
ปูบ้างค่ะไหวไหม?
ก็
ไหวไหมครับ ได้เนาะ
ก็
นิดหนึ่งครับ
ก็
นิดหนึ่งพี่ปู
ก็
อยากจะบอก
เออ
อืม ไม่เป็นไร
แหม พี่ดี้ลูบ
เนาะ
ลูบแขนทีเดียวแหม
อา
มาเลยเนาะ ก
ไม่ ก็เข้าใจแหละ
็
มันก็
เนาะ
อืมเนาะ
อืม
ก็เอ่อ
รู้สึกเยอะ
เป็น เป็นผู้ชายที่เป็นแบบอย่างที่ดีของ
ค่ะ
ใช่
ผู้ชายที่ควรจะเอาเป็นตัวอย่าง
ครับ
อืม
เพราะ เอ่อ จากดาราแล้วก็เป็นข้าราชการ
เป็นใช่
อืม
ทำงานหน้าที่ของตัวเองที่ดี
แล้วก็ แล้วก็รับผิดชอบครอบครัว ดูแลครอบครัว
อืม
รักเมีย รักลูก อืม
เออ
อืมอะ
แล้วก็ อยากให้ อยากให้แบบผู้ชายทั้งหลายเอาเป็นแบบอย่าง
อืม
เนาะ
<chuckles> เป็นผู้นำที่ดีค่ะ
โอ
ค่ะ
โอเคค่ะพี่ปูขอบคุณค่ะเดี๋ยวขอถ่าย
โอเคครับขอบคุณพี่ปูพี่ดี้ครับอินเสิ
ค่
insert นะ
ร์ตถ่ายรูปนะครับ
ะ
โอ้ น้ำตาไหลเลย
น้ำตาไหล ใช่